ครับผมก็กลับสวัสดี FC ทุกคนนะครับฮานอยวันที่ 28 เนาะวันนี้ก็มีมาฝากเหมือนเดิม ส่วนเมื่อวานนะครับ เมื่อวานนี้โอ้โหหลังจากที่เฉพาะกิจเราปังกันมานะครับ เมื่อวานเจาะไม่โดนนะครับ 634 สามมั่นใจว่ามี 6 นะครับ 6 ไปหลักร้อยนะครับ 3443 เลขอายุแอดนะครับ ออกตัวกลับนะ ไปออกล่าง 79 นะครับ ไม่มี มีแต่ 70 นะครับไม่มี 79 นะเมื่อวานตัวเด่นนะ แต่ตัวเด่นเข้าอย่างบนเข้าอะไรเข้า 6 ตัวเดียวนะครับ ส่วนล่างเข้าไปที่เลข 9 นะครับนะวิ่งรูดเมื่อวาน 4 5 ก็มาเกือบทุกรอบนะ 3 4 แล้วก็ไปรอบพิเศษ 05 นะครับ ไปเข้านอยรวมนะครับนอยรวมเฉพาะไม่ใช่สิ ปกตินะครับ เข้าไปที่ ออก 6 4 5 เนาะก็เข้าไปที่ 4 5 นะครับ เมื่อวาน 4 5 ล่างออกอะไร 56ไม่ได้จับให้นะครับ 56 มี 59 ตัวกลับ <laughs> แล้วก็ไป VIP 280ไม่มีด้วย 80ไปเข้า 9449 ตัวเน้นนะครับสำหรับรอยรวม เมื่อวานไปเข้าตัวเจาะ 2 ตัว รอบ 2 รอบสุดท้ายนะครับ 45 บน แล้วก็ 94 นะครับเนาะ VIP อ่ะประมาณนี้นะครับ ส่วนวิ่งรูด 45 เมื่อวานก็มาดีนะ 3 ตัวเมื่อวาน <laughs> ออก 619 หรือเปล่า กาชาตินะครับ ตัวนี้ <laughs> ไม่ได้กลับไม่ได้จับ 19 ให้นะครับ <laughs> ก็ไปเข้า 3 ตัวล่างนะครับ 619มันจะได้ยังไงครับ ไม่บน ถ้าออกบนนี่มาเต็มๆเลยนะครับ กาชาติเนาะก็เสียดายนิดนึงเมื่อวานอ่ะก็ประมาณนี้เนาะเอามาดูวันนี้ของฮานอยนะ ฮานอยวันนี้วิ่งรูดผมวางไปที่วิ่งรูดที่ 0 กับ 1 นะครับ 0 กับ 1 มันจะมีอะไรบ้างนะครับ 0 1 เจาะไว้ที่ 06 07 นะครับ 16 17 นะครับแล้วก็มี 04 05 14 นะครับ 15 แล้วก็มีอะไรอีก 08นะครับ18ด้วยตัวหนึ่ง ส่วนชุด3ตัวชุด3ตัวมองไปที่916กับ816นะครับเนาะ เฉพาะกิจนี่เด่นอะไรเฉพาะกิจวันนี้เด่นไปที่ตัวนี้นะครับ01แล้วก็67นะครับเฉพาะกิจเด่นที่01แล้วก็67นะครับ ชุด2ตัวเจาะนะครับวันนี้ขอให้แตกก็คือ06 07นะครับ16นะครับ17นะครับ อันนี้คือตัวเด่นนะครับ06 07 16 0 0 16 17แล้วก็รองไปที่ นะครับ รองไปที่อะไรผมรองไปที่4ตัวนี้เด่นจริงๆนะครับ รองไปที่อะไรบ้าง รองไปที่69ตัวหนึ่งเลยใช่ไหม69นะครับ รองไปที่69แล้วก็04 05นะครับ14 15นะครับนะที่ ผมมองไว้นะครับนะ69 04 05 14 15นะครับเป็นตัวรอง3ตัววันนี้ขอให้แตกนะครับ916 816นะครับเด่นที่สุดก็คือ3ตัวนี้นะครับผมชอบ16 66นะครับ16มากที่สุดนะครับระหว่าง16 69นะครับ3ตัวเนี่ยของเฉพาะกิจนะผมชอบ916กับ816นะ อันนี้ก็ จับเล่นได้ทั้งน้อยรวมเลยเฉพาะกิจนะครับ3ตัวขอให้แตกแบบนี้นะครับนะ นอยรวมมีประมาณนี้เนาะ ก็ฝากไว้นะครับผม มี0818ที่ไม่ได้จับมาให้ด้วยนะครับก็ลองนำมา จับ กับตัวนี้ได้นะครับเนาะ06 07 16 17 04 5 14 15 08 18นะก็ฝากตรงนี้ไว้ด้วยเผื่อที่เขาจะมาทางเฉพาะกิจนะครับใครจะกันไว้ก็ได้นะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11นะครับ อ่ะฝั่งเฉพาะกิจผมฝาก69ไว้ตัวหนึ่งนะครับนะใครจะลองไปตรงนี้ก็ได้อ่ะ นี้อันนี้ผมจับให้เผื่อใคร ทำไมลงตรงนี้อันนี้โอเคแต่หน่วยรวมเนาะก็อาจจะเยอะนิดนึงนะ วันนี้ไม่ค่อยมีเวลา อันนี้เท่าไหร่แต่คิดว่าตัวนี้เด่นที่สุดแล้วนี้ผมขีดเส้นใต้ให้เลย16นะครับ16กับ69นะครับระวังตัวนี้1669นะครับ916 816นี่สวยเลยนะครับดีไม่ได้แตก3ตัววันนี้ <laughs> ขอให้แตก3ตัวนะครับเฉพาะกิจ ขีดเส้นใต้ที่16เมื่อวาน16ไม่มานะครับวันนี้อาจจะมีนะครับ16 69ตัวรองนะครับเนาะ อ่ะส่วนฝั่งนอยรวมเด่นอะไรนอยรวมของผมจะเด่นไปที่ตัวนี้นะครับ04 05แล้วก็14 15นะครับ04 05 14 15ฝั่งนอยรวมนะครับเด่นอยู่4ตัวนี้04 05 14 15อีกตัวหนึ่งที่มองดูแล้วว่าจะเด่นของนอยรวมเนาะก็จะมี นะ 5อะไรบ้าง06อ่ะนี่ที่เส้นตาเลย06 04 05 14 15นะครับอ่ะ โชคดีกันทุกคนนะครับสำหรับฮานอยวันนี้นะครับเฮงๆปังกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ